พวกเราเคยคิดกันไหมว่า หากประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์แล้ว จะส่งผลต่อโครงสร้างด้านเศรษฐกิจอย่างไรบ้าง ในขณะที่ทั่วโลกก็เผชิญปัญหาสังคมสูงวัยเช่นเดียวกัน แต่พวกเขารับมือกันอย่างไร แล้วทำไมผู้ประกอบการในไทยจึงไม่ค่อยสนใจที่จะพึ่งพาแรงงานสูงอายุ สิ่งสำคัญที่สุดคือ พวกเราต้องรีบตั้งคำถามว่าทางรอดของเศรษฐกิจไทยจะต้องทำอย่างไร เมื่อเข้าสู่สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์ ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุ นี่ไม่ใช่คำใหม่ที่เราเพิ่งได้ยินกัน ความหมายของคำกล่าวนี้หมายถึง ประเทศไทยกำลังมีสัดส่วนประชากรสูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่อัตราการเกิดลดลง และนั่นก็อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ ด้านในประเทศนั่นเอง สาเหตุสำคัญของเรื่องนี้เกิดจากระบบเศรษฐกิจที่ไม่มั่นคง ความเชื่อมั่นต่อเครือข่ายความปลอดภัยทางสังคมลดลง เป็นต้นทำให้ประชาชนชะลอการมีบุตร อัตราการเกิดจึงน้อยลง ทำให้มีสัดส่วนประชากรสะสมที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุเพิ่มมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่ว่าคงหนีไม่พ้นเรื่องของวัยแรงงานที่กำลังลดลง โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมและบริการ ซึ่งเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศ เพราะแรงงานที่สูงวัยขึ้น มีประสิทธิภาพในการทำงานลดลง เกิดการถดถอยเร็วขึ้นก่อนวัยเกษียณ เสี่ยงต่อปัญหาความมั่นคงทางการเงินในวัยชรา ความท้าทายครั้งนี้ยังส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ การออม การลงทุน และการคลังของประเทศ ทำให้รายได้ต่อประชากร หรือ GDP per capita ในประเทศลดน้อยลง กระทบต่อเงินออมในระบบเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตของประชากรวัยทำงาน โดยมีข้อมูลในปี 2560 ว่า ครัวเรือนไทยมีหนี้สินเพิ่มขึ้น ไม่สามารถออมเงินต่อเดือนได้ คิดเป็นสัดส่วนสูงถึงร้อยละ 32.5 และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี ปัจจัยที่ทำให้การออมลดลง เกิดจากปัญหารายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่าย การพึ่งพิงกันของคนในครอบครัว ลูกหลานในวัยทำงานต้องแบกรับภาระทำให้เกิดค่าใช้จ่ายระหว่างทางมาก เงินออมที่สะสมไว้ในวัยทำงานอาจไม่เพียงพอหลังเกษียณ แต่รู้หรือไม่ว่าแรงงานในระบบที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือประกันสังคม มักตัดสินใจออกก่อนเกษียณ เพื่อรับผลประโยชน์ และออกมาทำธุรกิจส่วนตัวภาคบริการ ในขณะที่แรงงานนอกระบบกลับไม่มีโอกาสเกษียณตัวเอง และยังคงจำเป็นต้องจะทำงานต่อไป ซึ่งส่วนใหญ่เป็นงานนอกระบบที่ไม่ได้รับการคุ้มครองด้านแรงงานอย่างเหมาะสม ปัญหานี้เกิดจากการขาดการกระตุ้นจากภาครัฐในการสนับสนุนผู้ประกอบการ เพื่อรองรับแรงงานสูงอายุในระบบเพิ่มมากขึ้น แม้จะมีมาตรการด้านเศรษฐกิจในการลดหย่อนภาษีสำหรับการจ้างแรงงานผู้สูงอายุ แต่งานในภาคอุตสาหกรรมที่ต้องอาศัยแรงทางกายภาพมาก มีรูปแบบการทำงานที่ตายตัวทำให้แรงงานส่วนใหญ่ตัดสินใจออกก่อนอายุเกษียณ ซึ่งมาตรการดังกล่าวนี้ไม่ตอบโจทย์สำหรับผู้ประกอบการ เมื่อแรงงานในตลาดขาดแคลน ผู้ประกอบการไม่มีแรงจูงใจจากภาครัฐในการจ้างงานผู้สูงอายุ จึงเกิดการนำเข้าแรงงานต่างชาติ เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันต่อไปได้ โดยเฉพาะงานที่ไม่เป็นที่สนใจของแรงงานไทย แต่กลับเผชิญปัญหาแรงงานไร้ฝีมือ ให้ผลิตภาพในการผลิตที่ต่ำ ผู้ประกอบการจึงต้องแบกรับต้นทุน ไม่ใช่เพียงประเทศไทยเท่านั้นที่กำลังเผชิญกับสังคมสูงอายุ หลายประเทศทั่วโลกก็เช่นกัน แต่พวกเขามีวิธีรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรกันบ้าง ประเทศเกาหลีใต้มีการออกกฎหมายห้ามกีดกันการจ้างงานผู้สูงอายุในงาน 160 ประเภท และกำหนดจุดสูงสุดของค่าจ้างเพื่อประกันความมั่นคง อุดหนุนผู้ประกอบการหรือองค์กรที่จ้างผู้สูงวัยทำงานสูงสุด 5 ปี สนับสนุนค่าตอบแทนรายหัวให้ผู้ประกอบการเพื่อดึงดูดแรงงานสูงอายุมาร่วมงาน ประเทศจีนให้เอกชนร่วมลงทุนในธุรกิจบริการผู้สูงวัย และจัดงบประมาณ 5,000 ล้านหยวน เพื่อนำร่องบริการดูแลสุขภาพในที่พักอาศัย สนับสนุนและพัฒนากิจการชั้นนำเพื่อดูแลสุขภาพผู้สูงอายุแบบอัจฉริยะกว่า 100 ราย มีแผนขยายอายุเกษียณในอนาคต ประเทศสิงคโปร์ รัฐบาลจ่ายเงินอุดหนุนภาคเอกชนในการจ้างงานผู้สูงอายุ8%สำหรับลูกจ้างอายุ 50 ปีขึ้นไป และ11%สำหรับลูกจ้างอายุ 65 ปีขึ้นไป ออกกฎหมายบังคับนายจ้างให้จ้างผู้สูงอายุ 62 ปีทำงานต่อจนถึงอายุ 65 โดยไม่ต้องจ้างในตำแหน่งเดิมหรือเงินเดือนเท่าเดิม จัดให้มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพโดยหักจากเงินเดือนเพื่อออมไว้ใช้หลังเกษียณ ประเทศญี่ปุ่น รัฐบาลจ่ายเงินอุดหนุนการจ้างงานผู้สูงอายุต่อคนในธุรกิจขนาดกลางถึงเล็ก 600,000 เยน และแรงงานระยะสั้น 400,000 เยน อุดหนุนค่าปรับปรุงสภาพแวดล้อมในการทำงานสูงสุด 200,000 เยน อุดหนุนค่าจ้างผ่านระบบประกันการว่างงานสำหรับคนงานอายุ 60-64 ปี 75%ของค่าจ้างเดิม ขยายอายุเกษียณไปถึง 70 ปี หากเลือกเกษียณหลังอายุ 60 ปี จะได้รับบำนาญ70%แต่หากเกษียณหลัง 70 ปี จะได้รับบำนาญ142% ปัจจุบันการเข้ามาของเทคโนโลยีใหม่ๆทางด้านดิจิทัลส่งผลให้ประสิทธิภาพในการผลิตเพิ่มขึ้น คงเป็นเรื่องยากที่จะให้แรงงานสูงวัย reskill เรียนรู้และเปลี่ยนทักษะการทำงาน แต่หากเป็นการเพิ่มทักษะแรงงานสูงอายุโดยการ upskill เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ แรงงานสูงวัยเหล่านี้จะตื่นตัว มีวินัยในการเรียนรู้และนำมาประยุกต์ใช้งาน จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของสถานประกอบการได้ แล้วประเทศไทยควรรับมือด้านเศรษฐกิจอย่างไร ให้พร้อมเข้าสู่สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์ อันดับแรก คือการปรับปรุงมาตรการจูงใจให้สถานประกอบการรองรับแรงงานสูงวัย และที่กำลังจะเข้าสู่แรงงานสูงวัยเพิ่มมากขึ้น เช่น สามารถลดหย่อนภาษีแรงงานที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปได้ หรือเพิ่มช่องทางอุดหนุนการจ้างงาน ผู้ที่กำลังจะกลายเป็นแรงงานสูงวัย 2. ส่งเสริมการออมเงินก่อนวัยเกษียณ เพิ่มความยืดหยุ่นในการจ่ายเงินสมทบแก่แรงงานอิสระ เช่น ยกเลิกเพดานในการจ่าย ความถี่ในการจ่าย การนำเงินไปใช้ชั่วคราวเพื่อเพิ่มสภาพคล่อง และจัดหาผู้บริหารมืออาชีพเข้ามาบริหารกองทุน เพื่อเพิ่มผลตอบแทนจากการออม เพื่อกระตุ้นให้เกิดการออกภาคบังคับมากขึ้น 3. บรรเทาปัญหาการขาดแคลนแรงงาน กระตุ้นการผลิต กระตุ้นเศรษฐกิจที่มีผลจากการจ้างงานผู้สูงอายุ เช่น จัดตั้งกองทุนระยะยาว เพื่อส่งเสริมด้านเทคโนโลยีการผลิตให้สถานประกอบการ อย่างเครื่องจักร หรือระบบอัตโนมัติ ลดการพึ่งพาแรงงานที่ต้องใช้แรงงานทางกายภาพ ส่งเสริมการ upskill แรงงานเดิม ที่กำลังก้าวเข้าสู่แรงงานสูงวัยด้านเทคโนโลยี เป็นแผนระยะยาวที่สร้างแรงจูงใจให้แรงงานสามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานในเวลาที่เหมาะสม ที่สำคัญไปกว่านั้น ภาครัฐต้องมีความสามารถในการบริหารจัดการด้านงบประมาณ เพื่อขับเคลื่อนมาตรการต่างๆ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการขยายตัวทางเศรษฐกิจในระยะยาว เพิ่มประสิทธิผลการผลิต เพิ่มโอกาสมีงานทำของวัยแรงงาน พร้อมรองรับผลกระทบจากการเข้าสู่สังคมสูงวัย ซึ่งมีความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัย หรือกลุ่มที่จะกลายเป็นผู้สูงวัยในอนาคต มสผส มุ่งมั่นขับเคลื่อนการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อสร้างสังคมสูงวัยให้มีความสุขอย่างยั่งยืน